ยินดีต้อนรับสู่พอดแคสต์พล่ามไปวันๆหยิบจับโน่นนี่นั่นสาระบ้างไร้สาระบ้างมาเล่าสู่กันฟังกับพอดแคสต์พล่ามไปวันๆกับชาว Siam Chamnankit และแขกรับเชิญครับ
ก็สวัสดีค่ำวัน อังคารที่ 10 ธันวาคม พุทธศักราช 2562 ก็กลับมาอีกครั้งกับพอดแคสต์ Channel พล่ามไปวันๆของชาว Siam Chamnankit ซึ่งตอนนี้เป็นตอนที่ 3 ครับ นานๆทีอัดทีหนึ่ง ครั้งนี้ก็ จะมาพูดคุยกับสมาชิกคนหนึ่งของ Siam Chamnankit ชื่อ F นะครับ F ได้ไปอ่านหนังสือเล่มหนึ่งมาชื่อหนังสือว่า นำธุรกิจด้วยวิธีคิดแบบ SEAL นำแล้วต้องชนะ ซึ่งเขียนโดยผู้เขียน2คนซึ่งเป็นอดีต นายทหาร ในหน่วย SEAL ของสหรัฐอเมริกาก็ เดี๋ยวมาดูแล้วกันว่า F ได้อะไรจาก หนังสือเล่มนี้บ้างในมุมมองของคนที่ทำงานในฝั่งของธุรกิจและดูว่าแนวคิดพวกนี้เอามาปรับใช้ได้ยังไงบ้างอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคเริ่มต้นก็เดี๋ยวถาม F ก่อนว่าทำไมถึงหยิบหนังสือเล่มนี้มาอ่าน
ครับ
เนาะ
ใช่ก็จริงๆแล้วที่ Siam Chamnankit ของเราเนี่ยครับก็คือแบบหนังสือจริงๆมีเยอะมากที่แบบว่าเวลาในทีมอ่ะมีใครซื้อมาแล้วแล้วอ่านแล้วจะโอเคไม่โอเคก็จะเอามารีวิวให้กันฟังเนาะแล้วก็อันเนี้ยก็จะมีแบบวางอยู่ในออฟฟิศแล้วเราก็เห็นว่าเอ้ยมันเป็น นิวยอร์กเอ้ยมันเป็น number one New York Times bestseller อย่างเงี้ยครับเพราะนั้นก็เลยแบบเอ้ยถามน้องในออฟฟิศซึ่งแบบน้องแบบเอ้ยยังเด็กอยู่เลยอะแล้วก็อ่านเรื่องแบบ leadership อะไรเงี้ยเราก็เลยสงสัยว่าอ่านแล้วเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยน้องบอกเอ้ยโอเคนะอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนแรกที่เปิดดูอะไรเงี้ยก็คือ เห็นว่าเป็น number one New York Times bestseller ก็จริงแต่ว่าเราก็แบบโอ้ยมันก็หนานะหนังสือมันหนาประมาณแบบเกือบ400หน้าครับ383เล่มไม่รวมปกแล้วเสร็จแล้วก็เป็นเรื่องแบบเว้ยแบบ ทหารทหารลบๆอะไรเงี้ยซึ่งแบบเราก็แบบว่าไม่ได้อินอะไรขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่ว่าเอ้ยมันเป็นเรื่องของleadership ownership อะไรเงี้ยครับก็เลยถามแล้วน้องก็บอกว่าเอ้ยหนังสือดีนะพี่ลองเอาไปอ่านดูไหมเราก็เลยแบบเอ้ยว่างๆอยู่อะไรเงี้ยก็เลยลองเอาไปอ่านดูซึ่งปรากฏว่าตอนแรกกะไว้ว่าน่าจะใช้เวลาอ่านสัก อาทิตย์หนึ่งแต่ปรากฏว่าอ่านครึ่งวันวันแบบครึ่งค่อนวันอ่ะก็อยู่ร้านกาแฟแล้วก็นั่งอ่านแล้วก็อ่านไปเรื่อยๆแล้วก็ take note ไปแล้วก็แบบได้อะไรดีๆที่น่าสนใจเยอะพอสมควรครับ
โอเคทีนี้จากที่ลองเปิดดูมันจะประกอบไปด้วย3ช่วงในหนังสือที่เกิดจากการเล่าถูกปะ
ใช่ ใช่ครับ
เพราะนั้น คำถามที่จะถาม F ต่อไปก็คือในแต่ละช่วง F ได้อะไรจาก สิ่งที่อ่านบ้างเอาช่วงที่หนึ่งก่อน
ใช่จริงๆหนังสือครับอาจจะแบบบอกก่อนว่าแต่ละคนอ่านเล่มนี้แล้วอาจจะ มันจะเห็นภาพต่างกันได้เพราะว่าประสบการณ์ที่เราเจอมาหรือว่าในการทำงานของเราอะไรเงี้ยครับก็อาจจะแตกต่างกันแต่ว่าโดยภาพรวมกว้างๆแล้วจากของสองคนเนี่ยนักเขียนที่เป็นชื่อจ็อกโก้วิลลิงกับเลฟเบบินเนี่ยนะครับก็คือว่าเขาก็จะเล่าให้ฟังแบบให้แบบจับต้องได้ให้เห็นภาพชัดอย่างเงี้ยครับก็คือว่าเขาก็จะแบ่งเป็น3บทซึ่งบทแรกมันก็จะเป็นเรื่องของภายในทีมตัวเอง
อืม
บทที่2อันนี้คือผมสรุปเอาเองนะครับแบบว่าเขามีชื่อบทของเขาแหละเขามีภาคที่1ภาคแรกภาคที่2ภาคที่3ภาคแรกเป็นเรื่องของการจัดการภายในทีมตัวเองแล้วก็ภาคที่2เนี่ยก็เป็นเรื่องของการเริ่มออกไปเหมือนแบบปฏิบัติภารกิจร่วมกับ ทีมอื่นๆนอกทีมตัวเองและว่าเราจะต้องมี ต้องใช้หลักคิดอะไรในการที่จะไปทำงานร่วมกับทีมอื่นๆแล้วหลังจากนั้นก็คือภาคที่3ก็คือเรื่องของการที่จริงๆชื่อภาคเขาจะเขียนไว้ว่ารักษาชัยชนะไว้ให้ได้ตามมุมของประสบการณ์ของผู้เขียนซึ่งอันนี้ผมก็สรุปเอาว่ามันเป็นเรื่องของการที่จะรักษาคุณภาพของทีมของสมาชิกในทีมว่าให้ยังคงรักษาคุณภาพของการทำงานด้วยมาตรฐานนี้ไว้ได้อย่างไรบ้างก็เลยจะแบ่งเป็น3 part ให้อ่านได้ง่ายๆเพลินๆครับ
ซึ่งทีนี้พอ พี่ลองดูจากสามภาคหรือสามบทอย่างที่เราคุยกันแล้วเนี่ย มันเป็นเน้นขึ้นมาด้วยของเหมือนจะเป็นว่าเขาทำงานยังไงกันตอนที่เป็นหน่วยซีล
อ่าใช่ครับ
ถูกปะแต่นี้ในแต่ละบทมันมีการเชื่อมโยงกลับมาที่การปรับประยุกต์ใช้ในมุมของการบริหารธุรกิจอยู่ด้วยไหมหรือเรื่องของความเป็นภาวะความเป็นผู้นำหรือ การเป็นผู้นำของฝั่งธุรกิจอ่ะ
ใช่ก็จริงๆชื่อเรื่องมันไม่ได้มีคำว่า leadership อยู่ข้างหน้านะครับแต่ว่ามันเป็น extreme ownership
อืม
แต่ว่าจริงๆแล้วมันคือเรื่องของความเป็นผู้นำซึ่ง วิธีเล่าเรื่องของเขาเนี่ยเขาก็จะเล่าในหนึ่งบทคือหนึ่งภาคเนี่ยจะมีแบบแบ่งกันอยู่เป็นบทๆแล้วเสร็จแล้วเนี่ยในหนึ่งบทเขาจะแบ่งเป็น3 part ก็คือ part แรกก็คือจะเป็นการเล่าเหตุการณ์จริงที่เขาเจอในสถานการณ์รบจริงๆที่มีการแบบยิงปืนยิงตามแบบ คู่ต่อสู้อะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็จะเล่าเหตุการณ์นั้นให้เราเห็นภาพว่ามันเกิดอะไรขึ้นและ เกิดเหตุการณ์ในตอนนั้นเขาตัดสินใจแก้ปัญหาในสนามรบเนี่ยเขาทำอย่างไรบ้างเสร็จแล้วก็จะแบ่งเป็น part ที่2ว่าเขาได้หลักคิดอะไรมาจากการเกิดเหตุการณ์นั้นๆเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะมีเชื่อมโยงมาในมุมของธุรกิจว่าแล้วในมุมของการบริหารธุรกิจเราสามารถนำหลักคิดที่ สองคนเนี้ยของนักเขียนเนี่ยเขาได้หลักคิดมาสามารถเอามาใช้ประโยชน์อย่างไรได้บ้างซึ่งเขาจะไม่ใช่แค่บอกหลักคิดเขาจะเล่าเหตุการณ์ที่เหมือนว่าเขาอะทำหน้าที่เป็น consult ปรึกษาด้านธุรกิจซึ่งเขาก็จะไปให้คำปรึกษาเกี่ยวกับการแก้ปัญหาธุรกิจด้วยหลักคิดพวกนี้แหละแล้วเมื่อแต่ละหลักคิดที่เขาเล่าขึ้นมาในแต่ละบทเขาจะเอาเหตุการณ์ที่เขาเคยไป coaching เคยไปแก้ปัญหาให้แต่บริษัทต่างๆเนี่ยเอามาว่าด้วยหลักคิดนี้เขาใช้ในการแก้ปัญหา ตัวอย่างเช่นอย่างนี้อย่างนี้แล้วเขาก็จะเล่าเหตุการณ์แล้วเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็เอาหลักการนี้ไปแก้แล้วก็ทำให้เราเห็นภาพชัดขึ้นว่าด้วยหลักคิดนี้แก้ปัญหาได้อย่างไรบ้าง
เพราะนั้นก็เหมือนกับเอาสิ่งที่เกิดขึ้นจากในสนามรบ
ใช่
กลับมาใช้กันในสนามรบทางธุรกิจอีกที
ใช่ครับเขาก็จะมองว่าลักษณะธุรกิจก็คือเหมือนสนามรบ
เนาะ สนามรบอีกที
ใช่ครับ
ซึ่งฟังดูน่าสนใจทีนี้ อยากเอฟช่วยสรุปหน่อยว่า ประเด็นหรือมุมมองหรือประสบการณ์อะไรเขาที่ เอฟชอบจากการอ่านทั้งหมดมา400กว่าหน้าจากเล่มนี้โอเคยกเป็นทีละข้อก็ได้
จริงๆอ่ะ จริงๆที่เขียนสรุปใน short note ไว้เองอ่ะมันสั้นประมาณแบบครึ่งหน้า A4 แต่อันนี้คือมันคือแล้วแต่ประสบการณ์แต่ละคนมันไม่สามารถที่แบบแต่ละคนจะสรุปอย่างนี้แล้วเข้าใจแต่ที่เราสรุปแล้วเนี่ยที่ชัดเจนที่สุดคือการเป็นผู้นำน่ะ ไม่จำเป็นที่จะต้องว่าโดยตำแหน่งถึงแม้เราจะเป็นคนที่เป็นลูกน้องเราก็สามารถใช้หลักการคิดแบบผู้นำเนี่ยเพื่อที่จะนำทีมหรือแม้กระทั่งแบบนำหัวหน้าให้ได้ก็ได้คือที่เขายกตัวอย่างคือ ถ้ามีคนบ่นถ้าสมมติว่าเราบ่นว่าอันนั้นไม่ดีอันนี้ไม่ดีอ่ะเขาก็จะบอกว่าอย่าโทษใครให้เริ่มพิจารณาที่ตัวเองก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะกลับมาดูว่าเราทำอะไรเพื่อแก้ปัญหาในชีวิตเราแล้วหรือยังซึ่งเท่าที่อ่านหนังสือเสร็จผมก็ไปตามดูที่เขาไปขึ้น TED Talk ด้วยอะไรเงี้ยก็ คือออกมาบนเวทีเนี่ยคือทหารมากอะครับคือหน่วยซีลมากอะก็คือแบบออกมาแล้วก็พูดเสียงดังฟังชัดอะไรเงี้ย
อือหือ
ก็คือมันก็จะมีความเป็นทหารซึ่งเขาก็จะบอกว่า หลักการเนี้ยนอกจากเขาใช้ในสนามรบแล้วเขาก็มาใช้ในธุรกิจและเขาก็ขอให้ทุกคนเนี่ยจำเอาไปไว้ใช้ในการลีดชีวิตตัวเองด้วย
ก็คือ
เราเป็นผู้นำ
ก่อนที่จะโทษคนอื่น
ใช่
ให้กลับมามองตัวเองก่อนว่า
เราทำดีที่สุดใช่
จริงๆแล้วเราเป็นต้นสายปัญหา ต้นสายไปเหตุปัญหาไหมแล้วเราได้ทำอะไรบ้างแล้วเพื่อแก้ปัญหานั้นโดยที่เราสามารถทำได้ก่อน
ใช่ ใช่ก็คืออันนี้เท่าที่แบบ ตอนแรกอ่านแล้วก็ยังงงๆเพราะเขายกมาเป็นบทแรกเลยเขาบอกว่า
อืมอืม
เราเป็นคนมีหน้าที่รับผิด ของทีมทุกอย่าง
อือหือ
ซึ่งก็งงๆเขาบอกมันเจ็บนะอันนี้มันไม่ได้อยู่ในหนังสือแต่ว่าตอนที่เขาขึ้น TED Talk เขาบอกว่าการกระทำแบบนี้ได้อะมันต้องฝึกคือความเป็นผู้นำน่ะทุกคนฝึกกันได้ไม่จำเป็นว่าต้องเกิดแล้วมีแต่โอเคมันอาจจะมี skill บางอย่างที่แบบโอเคที่มันต้องมีแล้วเขามีมาโดยกำเนิดอันนั้นก็คือเป็นข้อได้เปรียบแต่ว่าทุกคนฝึกให้มันมีขึ้นมาได้ซึ่งเขาบอกว่าข้อแรกบทแรกที่เขาพูดคือเราต้องเป็นคนรับผิด
อืม อือหือ
ในทุกสิ่งที่ทีมทำ แล้วมันคือไม่ใช่ เทคความรับผิดชอบคือชอบไม่เอาเลยชอบเป็นหน้าที่ของทีมแล้วเขาก็ค่อยขยายความต่อไปอีกทีว่าทำไมเราถึงต้องรับผิดเพราะว่าเมื่อเราพยายาม เราอะคิดก่อนว่าเราเป็นคนผิดเราจะไล่หาสาเหตุว่าเราทำได้ดีที่สุดแล้วหรือยังเพื่อที่จะช่วย support ทีมเราให้ทำงานได้ดีที่สุด หัวหน้าไม่ใช่เป็นคนสั่งการแต่หัวหน้าเป็นคนที่มีหน้าที่ต้องหาเครื่องไม้เครื่องมือหาทรัพยากรทุกอย่างเพื่อสนับสนุนให้ทีมทำงานได้ดีที่สุดซึ่งเมื่อผลงานมันออกมาสิ่งนั้นผลงานนั้นจึงไม่ใช่ของหัวหน้า
อืม อ่า
มันกลายเป็นผลงานของทีม เราควรจะต้องภาคภูมิใจที่ว่าทีมเราเติบโตขึ้นทีมเราเก่งขึ้นดีขึ้นแต่เมื่อมีการผิดหัวหน้าจะต้องเป็นคนรับ
อืมซึ่งเรียกหัวหน้าว่าเป็นผู้ชอบรับผิดก็ได้
ใช่
โอเค
ใช่ผู้ชอบรับผิดแต่ไม่ใช่ผู้รับผิดและชอบ
ซึ่งฟังดูเหมือนจะเน้นเรื่อง การสร้างทีมการฝึกทีมให้ มีทั้งทักษะความสามารถ เพิ่มขึ้นเพื่อออกไปปฏิบัติภารกิจได้โดยตัวเขาเองก็มีหน้าที่เป็นผู้สนับสนุน
ใช่ มันมีเหตุการณ์หนึ่งที่เขาเล่า ตอนแรกผมก็ไม่คิดว่าผมจะอ่านแล้วจะจำเป็นเหตุการณ์อันนี้นะครับ แต่ว่าเขายกตัวอย่างว่าตอนที่เขาฝึกหน่วยซีลอันใหม่เนี่ยเขาเป็นคนฝึก แล้วมันก็จะมีแบ่งเป็นกรุ๊ปย่อย แล้วมันก็จะแบบทุกคนต้องแบบเหมือนเท่าที่เราเคยเห็นในหนังอะเขาก็เล่าว่ามันก็ต้องแบกเรือพายเรือแล้วก็แบบวิ่งไปนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยครับ แล้วก็จะมีทีมที่ได้ที่หนึ่ง
อืม
กับทีมที่ได้ที่หกก็คือเหมือนมันจะมีอยู่หกทีมนะครับ เสร็จแล้วเนี่ย มีหัวหน้าทีมแล้วก็ team member สุดท้ายมันก็ทำยังไงเนี่ยไอ้ทีมที่หกมันก็ได้ที่หกอยู่ตลอดอะไรเงี้ย
อืม
แล้วเขาก็เลยจัดการเปลี่ยนหัวหน้าทีมของทีมที่ได้ที่หนึ่งไปคุมทีมที่มันได้ที่หกแล้วไอ้หัวหน้าทีมที่หกไปคุมทีมที่ได้ที่หนึ่ง
น่าสนใจ
ผล ใช่ซึ่งผลปรากฏว่า ทีมที่หกสามารถขึ้นมาชนะทีมอื่นได้โดยการ lead ของหัวหน้าทีมคนใหม่
อือหือ
เออซึ่งอันนี้ก็เลยบอกเฮ้ยมันแบบแค่บอกว่าเราเป็นทีม lead หรือว่าเราเป็นผู้นำเนี่ย แค่บอกว่าเอ้ยเราต้องรับผิดแล้วแค่นี้มันจะทำให้แบบแบกเรือแล้วชนะได้เลยเหรออะไรเงี้ยครับก็แบบรู้สึกว่าเอ๊ะมันคือยังไงอะไรเงี้ยซึ่งเขาก็จะมีอธิบายในหนังสือว่าสาเหตุที่ มันกลับขึ้นมาได้เนี่ยเป็นเพราะว่าเหมือนเขาก็ไม่ได้ยอมปล่อยแล้วเขาก็เชื่อในศักยภาพของทีมว่า ผ่านมาถึงตรงนี้ได้แล้วอ่ะอยู่ต้องผ่านการทดสอบมาระดับหนึ่งอ่ะเพราะฉะนั้นอยู่ก็ต้องทำได้เหมือนคนอื่นๆและทีมอื่นๆอยู่จะไม่ใช่คนที่เป็นลังท้ายเพราะฉะนั้นเขาเชื่อในศักยภาพของทีมแล้วเขาก็ถ่ายทอดความเชื่อเนี่ยให้รู้ว่าเนี่ยเขาเชื่อว่าทุกคนอ่ะทำได้
อื
เพราะฉะนั้น
ม
ในมีประโยคนึงที่น่าสนใจเขาบอกว่าความเป็นผู้นำเนี่ย ซึ่งอันนี้ผมเพิ่มเองความเป็นผู้นำที่ดีมันส่งต่อกันได้ในหนังสือบอกไว้แค่นี้แต่ผมเพิ่มขึ้นมาเองส่วนตัวว่า ทั้งเป็นผู้นำที่ดีและผู้นำที่ไม่ดีอ่ะมันจะส่งทอดไปถึงลูกน้องในทีมได้
อ่าเพราะฉะนั้น เมื่อกี้เป็นการสลับเอาหัวหน้าทีมที่ชนะ ไปเป็นหัวหน้าทีมในทีมที่
ที่โหลที่แพ้ใช่
โหลอันดับล่างสุดถูกปะ
ใช่
ทีนี้ในทางกลับกันก็คือหัวหน้าทีมจากทีมที่โหล
ครับ
ถูกเปลี่ยนมาเป็นหัวหน้าทีมในทีมที่ชนะ
อ๋อ ใช่
เพราะฉะนั้นมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ซึ่งทีมที่เคยชนะเนี่ยพอเปลี่ยนหัวหน้าทีมปุ๊บเนี่ยเขาก็ไม่ได้ตกลงไปที่โหล
อืม
เขาลองลงมาผมจำไม่ได้รู้สึกจะอยู่ลงมาเป็นอันดับสอง หรือประมาณเนี้ยครับก็คือว่า มันอาจจะ drop ลงมานิดนึงเพราะว่าโอเคแต่ว่าเขา drop ลงมาไม่เยอะเพราะว่า ด้วยข้อคิดนี่แหละการเป็นผู้นำที่ดีอ่ะมันถ่ายทอดไปถึงลูกทีมได้เพราะฉะนั้นตอนที่เขาชนะมาเนี่ยเขารู้หมดแล้วว่าเขาเข้าใจแล้วว่าทำยังไงถึงจะชนะแล้วพลังใจหรือพลังกายขนาดไหนที่เขาต้องใส่เพื่อให้ภารกิจของเขามันสำเร็จ
อือหือ
ถึงแม้หัวหน้าคนเก่าจะไม่อยู่แล้วหัวหน้าคนใหม่มาเนี่ยเขาทุกคนสามารถส่งพลังความเชื่อเนี้ยว่าเขาทำได้แล้วมันต้องได้ดี
อืมอืม
ได้ ในระดับที่มาตรฐานสูงกว่าที่หัวหน้าคนใหม่คาดคิดด้วยซ้ำซึ่งทำให้หัวหน้าคนใหม่เหมือนเขาก็จะได้เรียนรู้ ว่าทีมที่ เขาเรียกทีมที่มีวิธีคิดหรือมี mindset แบบเนี้ยยังไงก็คือเหมือนความเป็นผู้นำมันถูกใส่ลงไปในทีมหมดแล้วแต่ละคนของทีม member เนี่ยของสมาชิกในทีมเนี่ยเขาสามารถช่วยกันคิดและ เขาเข้าใจว่าความพยายามและความรับผิดชอบสูงสุดของเขาในแต่ละคนของทุกๆคนเนี่ยมีผลต่อการทำภารกิจให้สำเร็จได้เพราะฉะนั้นการที่แบบยูจะแบบไม่รับผิดอย่างเงี้ยก็คือมันก็จะไม่ใช่ทุกคนจะแย่งกันรับผิดแล้วก็จะรับผิดชอบงานตัวเองให้ดีที่สุดเพื่อให้ทีมประสบความสำเร็จให้ได้
ซึ่งก็ฟังดูเหมือนกับว่า ในกรณีที่ ทีมหรือสมาชิกในทีมถูก บ่มเพาะ ฝึกฝนมาระดับหนึ่งแล้วจน รู้แล้วว่าจะต้องทำอะไรอย่างไรถูกปะจะเกิดการเจอเกิดที่เกิดจากการทำซ้ำจาก
ใช่ใช่ ใช่
หัวหน้าคนเดิมมาแล้วทีนี้พอมีเกิดการเปลี่ยนหัวหน้าเมื่อจะเกิดกรณีใดโยกย้ายหรือลาออกหรือพ้นตำแหน่งแล้วมีคนใหม่เข้ามา
ใช่ครับ ใช่
เพราะฉะนั้นพอทีมเขามีพื้นอยู่แล้วหัวหน้าคนใหม่ก็ควรต้องมองให้ออกด้วยว่า อะไรบ้างที่เขาสามารถเสริมเพิ่มเติมได้หรือ ดึงศักยภาพอะไรออกมาเพิ่มได้ในทีมที่มีพื้นที่ดีอยู่แล้วด้วยอีกทีหนึ่งถูกป่ะ
ใช่ part นี้ก็ในส่วนตัวผมก็ยังนึกภาพอยู่ว่าในมุมเนี้ยในสนามรบอ่ะมันคือถ้าพลาด มันคือถึงชีวิตเพราะว่าในหนังสือเนี่ยทางของผู้เขียนนะเขาก็มีเหมือนกันที่ว่า
อืม
ช่วงที่แบบเหมือนเขาเพิ่งเริ่มบรรจุหรือว่าทำลงสนามรบแรกๆก็คือก็จะมีเขียนถึงอยู่ในท้ายๆเล่มเหมือนกันว่ามันเกิดเหตุการณ์ที่แบบว่าเหมือนมันผิดพลาดแล้วก็มีลูกน้องในทีมที่แบบต้องเสียชีวิตไปอะไรเงี้ยเพราะนั้นคือความกดดันในเรื่องของผลลัพธ์ของภารกิจเนี่ยมันอาจจะแตกต่างกันซึ่งมันทำให้การนำเสนอไอเดียของสมาชิกในทีมณตรงนั้นน่ะ
อืม
team lead ของตรงนั้นน่ะเขาต้องค่อนข้างให้น้ำหนัก อันนี้ส่วนตัวนะครับเขาคิดว่าเขาต้องให้น้ำหนักกับคนที่เชี่ยวชาญในสนามรบและยุทธวิธีและพื้นที่มากกว่าแต่ในมุมของ
อือหือ
business แล้วเนี่ย บางทีหัวหน้าใหม่เข้าไปอย่างเงี้ยครับก็คือ ยังไม่ค่อยเข้าใจ culture ขององค์กรหรือว่ายังไม่เข้าใจวิธีทำงานของทีมแต่ว่าด้วยประสบการณ์การทำงานของ leader คนใหม่หัวหน้าทีมคนใหม่เนี่ยอาจจะแบบเคยทำแบบนี้มาแล้วมันประสบความสำเร็จก็อยากจะเอาสิ่งใหม่มา implement กับทีมอะไรเงี้ยครับ ซึ่งตรงนั้นมันก็อาจจะต้องแบบใช้ มันอาจจะต้องคุยกันนิดนึงนะครับมันไม่สามารถที่แบบว่าเอ้ยทีมสมาชิกอะทำงานเก่งอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วพอคนใหม่มาแล้วเขาจะฟังทั้งหมดเงี้ยมันก็อาจจะต้องแบบต้องเปิดใจอะแล้วก็
อือหือ
ต้องฟังกันนิดนึงอะไรเงี้ยซึ่งอันเนี้ยมันก็จะมีอยู่บทหนึ่งที่เขาพูดถึงเรื่อง ให้ระวังอัตตาของตัวเอง
อ่าฮะ
ซึ่งเหตุการณ์เท่าที่จำได้คือเหมือนทีมเนี้ยอยู่ในสนามรบอยู่แล้วแล้วมันเป็นสนามรบที่เหมือนแบบว่าที่ค่อนข้างดุเดือดแล้วก็เป็นแบบสนามรบที่ค่อนข้างเขี้ยวมากอะไรเงี้ยครับซึ่งก็ทำให้เขาพูดในหนังสือนะครับว่า ทำให้หลายๆส่วนงานที่น่าจะอยากมีผลงานอ่ะก็พยายามจะเข้ามาร่วมในการปฏิบัติภารกิจตรงนี้
อือหือ
ซึ่งปรากฏว่ามันมีทีมหนึ่งที่เข้ามาพร้อมแบบยกทีมมาเลยอ่ะเป็นทีมที่เก่งกาจอะไรเงี้ยแล้วก็ทางเนี้ยก็บรีฟรายละเอียดของสถานการณ์ไปอะไรเงี้ยซึ่งปรากฏว่า ทีมใหม่ก็ค่อนข้างจะแบบ มีผลงานมาดีอ่ะก็จะค่อนข้างแบบเอ้ยเราทำได้เราทำอะไรสุดท้ายเหมือนก็ พาทีมออกไป แล้วก็คือแบบว่าทำให้เกิดเหตุการณ์ที่แบบปะทะที่ค่อนข้างรุนแรงแล้วก็ต้องล่าถอยซึ่งหมายความว่า สุดท้ายแล้วเนี่ยทีมที่มาใหม่ที่มีทีมมาพร้อมเนี่ยก็ต้องถูกส่งกลับเพราะว่าไม่เชื่อฟังหรือว่าไม่ให้ความร่วมมือหรือความเคารพคนในพื้นที่ใดๆทั้งสิ้นเพราะว่ามั่นใจในความเก่งกาจของตัวเองแล้วทำให้ทีมออกไปแล้วปรากฏว่ามันเสี่ยงชีวิตอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม น่าสนใจน่าสนใจ
อืม
ซึ่ง ในเรื่องของ มุมมองของภาวะเป็นผู้นำจากสิ่งที่เราคุยกันมาเนี่ยในหนังสือได้บอกมาว่า เขาปรับเรื่องนี้ไปใช้ในการที่ เขาไปให้คำปรึกษาในฝั่งของธุรกิจยังไง
มาเขาจะแบ่งเป็นบทๆเลยครับมี12บทเขาก็จะยกมา12หลักการคิดแล้วก็จะยกมา12ตัวอย่างของแต่ละหลักการที่เขาไปโคชชิ่ง
ซึ่งทีนี้พอพาที่เราคุยกันมาตลอดเรื่องของการสลับผู้นำหรือต้องรู้ศักยภาพของทีมที่เราไปเจอก่อนเนี่ยในมุมที่เขาไป consult เขาได้ยกตัวอย่างกรณีที่เราพูดคุยกันตรงนี้ไว้ยังไงบ้างไหม
สำหรับการเปลี่ยนผู้นำทีมเงี้ยครับในนี้เขาไม่ได้ เขาเปลี่ยนมีเคสที่ว่าผู้นำที่ไม่ยอมรับผิด
อือฮึ
ไม่ยอมเลยคือเขามั่นใจว่า อันนี้เหมือนเขายกตัวอย่างเป็นบริษัทด้านเทคโนโลยีแล้วเสร็จแล้วเนี่ยทีมไอทีเนี่ยทีมเนี้ยก็คือบอกว่าเหมือนหัวหน้าทีมอ่ะเป็นคนที่เก่งมากแล้วสิ่งที่เขาคิดผลิตภัณฑ์ออกมาเนี่ยมันคือล้ำยุคมากซึ่งใช่ในหนังสือก็บอกว่าเอ้ยมันล้ำยุคทันสมัยจริงๆแต่ปรากฏว่ายอดขายมันทำออกมาไม่ได้ตามเป้าหรือตามที่คาดการไว้ก็คือทีมไอทีเนี่ยก็คือโทษทีมอื่นทั้งหมด
เปล่า
Marketing สื่อสารไม่ดีบ้างทำแผนไม่ดีอะไรเงี้ยนู่นนี่นั่นทำให้ยอดขายมันไม่ได้ซึ่งอันนี้เขาบอกว่าไม่ได้คือเขาก็เข้าไป coaching แล้วเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยคืออย่างแรกที่ต้องทำคือให้เขารู้สึกว่าเขายอมรับผิด ได้ก่อนว่าทีม คือแต่ละทีมอ่ะก็ผิดก็คือต้องยอมรับผิดเพื่อที่จะได้เริ่มต้นในการที่จะไปนั่งไล่วิเคราะห์ว่า ทีมเราทำไม่ดีที่สุดหรือยังทำอะไรเพิ่มเติมได้อีกไหมเพื่อให้สถานการณ์ของบริษัทเนี่ยมันดีขึ้นแต่ว่าคนนี้เป็นคนเดียวในองค์กรแผนกเดียวที่ไม่ยอมรับผิดยังไงก็คือแผนกอื่นผิดทั้งหมดอะไรเงี้ยสุดท้ายองค์กรก็คือก็ต้องนั่งคิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นน่ะองค์กรจะยังไงคือจะปล่อยให้สิ่งนี้เกิดขึ้นต่อไปไหมอะไรเงี้ยแล้วก็เรียกคุยก็แล้วปรับความคิดก็แล้วแต่พอโค้ช เนี่ยหน่วยซีลกลับปุ๊บเขาก็ขอคุยส่วนตัวกับผู้บริหารแล้วเขาก็ยืนยันว่าไม่ผิดแล้วก็จะไม่ปรับอะไรทั้งสิ้นอะไรเงี้ยซึ่งมันทำให้ทีมอื่นที่อยากจะปรับอยากจะช่วยเนี่ยก็ทำงานไม่ได้
อื ม อืม
อืมใช่
น่าสนใจซึ่ง เหมือนกับที่เราคุยกันอยู่นี้เป็นส่วนหนึ่งจากบทที่หนึ่งหรือภาคที่หนึ่ง
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ถูกป่ะเพราะฉะนั้น น่าจะต้องมีตอนต่อไปของพอดแคสต์ในบทที่สองและบทที่สาม
ใช่ครับ จริงๆอยากให้ไปซื้อมาอ่านสนุกมากจริงๆผมไม่คิดว่าไอ้400หน้าเนี่ยมันจะอ่านได้แบบครึ่งวันหมดแล้วก็ไม่ได้อินกับไอ้เนี่ยแบบนายทหารออกไปมีหมู่บ้านชาวอิรักอะไรเงี้ยคือเราไม่ได้อินกับสงครามขนาดนั้น
อือฮึ
แต่ว่าสุดท้ายแล้วเรื่องที่เขาเล่าอ่ะเหมือนตอนที่เราอ่านเหมือนเราน่าจะเหมือนอ่านนิยายที่ทำให้เราเหมือนแบบ mapping ภาพว่าเออมันเดินออกไปอย่างนี้เหตุการณ์เป็นแบบนี้
อ่าอ่าอ่า
แล้วก็จะนึกถึงหลักคิดออกว่าเหตุการณ์นี้มันใช้หลักการคิดแบบนี้เสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะไปแมปว่าตอนที่เราจะไปบริหารทีมงานเนี่ยมันใช้หลักคิดยังไงซึ่งมันสนุกซึ่งอันนี้มันคือแค่ที่เราคุยกันมาคือแค่ part แรก
ใช่ซึ่งเดี๋ยวต้องมี
คิดว่า
part ที่2 part ที่3ต่อเนาะก็เดี๋ยวคงได้คุยกันอีกทีในตอนต่อไปของ
ได้ครับได้ครับน่าสนุก
สิ่งที่เอฟได้จากหนังสือเล่มนี้เนาะที่ต้องเรียนแจ้งกันนะครับจากสำหรับผู้ฟังว่าไม่ได้มาเกี่ยวข้องอะไรกับการเพิ่มยอดขายนะครับแค่อ่านแล้วมันดีก็เลยมาส่งมอบต่อ
ครับ อืมอืม ใช่ใช่ อันนี้ก็เอามาแชร์ในออฟฟิศเหมือนกันว่าให้ทุกคนลองไปอ่านดูอะไรเงี้ย
ก็ นะครับก็เดี๋ยวไว้พบกันอีกทีในตอนต่อไปของพล่ามไปวันๆกับพอดแคสต์ของชาว Siam Chamnankit กับตอนต่อของสิ่งที่
ครับ
F ได้จากหนังสือชื่อนำธุรกิจด้วยวิธีคิดแบบ SEAL นำแล้วต้องชนะ ซึ่งวันนี้ขอขอบคุณเอฟมากกับตอนที่1แล้วก็ จนกว่าจะพบกันใหม่ครับกับตอนที่2ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณ